กลับมาอยู่กับบลูเอลิกาแล้วก็ไผ่พาทิตย์สวัสดีคร
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
ับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
มีปัญหานิดนึงนะฮะตอนช่วงพักโฆษณาว่าผู้ชายจะยืนข้างใครสุดท้ายแล้วนะฮะ
ะค่ะ ยืนข้างพี่บุ๋มเหรอคะ
ดิฉันคว้ามา
ปนัดดาก็ใช้ความแก่ค่ะ
นี่แต่ผู้ชายเขามีของมาฝาก
ไผ่วันนี้มีของมาฝาก
ใช่แล้วใช่แล้ว
เรื่องของเรื่องเนี่ยจะบอกว่าใช้ความแก่หรือใช้อะไรก็ตามแต่ผู้ชายก็อยู่ตรง
ด้วย
แล้วก็
ครับ
นี้
มีของมาให้พี่บุ๋มคนเดียวอีก
ผม นี่ครับให้ทุกคนครับให้
นี่อันนี้
อะไรอะไร
ทุกคน
ตั้งขึ้นตั้งขึ้น
อะไรอะไร
มันคืออะไรอ่ะ
อันนี้เป็น
มันคืออะไร
ตัวนี้เป็นอาหารเสริมของบลูกับไผ่
อ๋
ครับผม
ค่ะ Amore แอสต้าเพิร์ลค่ะ
อครับ
นี่เขาเขา
นี่คือ
ผม
ขยันเก็บตังค์จะไปขอสาวที่ไหนคะไผ่
ทำไมอ่ะ
ครับก็แถวนี้แหละฮะ
ตามนั้นอ่ะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะอ่ะมัน
ค่ะ
เป็น
คืออะไรมันคืออะไร
อ่า
ก็ตอนนี้ค่ะเป็นสารสกัดจากสาหร่ายสีแดง หรือว่า astaxanthin นั่นเอง
อืม
ก็คือเป็น
โอ้ยเป็นตัวยอดนิยมที่เขาแบบที่ญี่ปุ่นฮิตม
ใช่
มั
าก
ค่ะพี่ผมตัวนี้มันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ
นช่วยอะไรอ่ะมันช่วยอะไร
คืออนุมูลอิสระเนี่ยต้องบอกว่าเป็นสาเหตุของโรคทุกโรคเลยแหละ ตั้งแต่หัวจรดเท้า
อืม
ครับ
แล้วก็เป็นสาเหตุของความแก่ก่อนวัย คอนเซปต์ของสาหร่ายแดงก็เลยจะเป็นจะเป็นประมาณว่าแก่ช้าแล้วก็ป่วยยาก
อ๋อเพราะฉะนั้นก็เหมาะให้กับคุณปนัดดาวงผู้ดีมากเลย
เออ
มีหน้าไผ่เมื่อกี้เดินมาให้พี่บุ๋มไง
ค่ะ ให้พี่บุ๋มเลยค่ะ
ขอขอโทษนะคะ
ให้ lady first
ค่ะ
ตัวอย่างนี้นะคะ
ไงครับ
อ๋อ
ดิฉันทานมานานแล้วค่ะ
อ๋อเห
ใช่
อื
รอ
ค่ะ
ม
ซึ่งซึ่งของเราเนี่ยบนกล่องจะมีแบบธงชาติญี่ปุ่นด้วย
เออ
คือนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเลย เพราะว่า
อืม
และ
ญี่ปุ่นค่ะ
และทำไมทำไมถึงคือจริงๆแล้วต้องบอกว่าสุขผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสุขภาพมันมีหลายหลายเยอะมากหลายแบบ
ค่ะค่ะเข้าใจ
ใช่ครับ
ทำไมสนใจและเลือกที่จะใช้ตัวนี้ใช้ตัวจากญี่ปุ่นด้วยนี้มันมีหลายเยอะยุโรปเกาหลีอะไรเยอะแยะไปหมด
ใช่เข้าใจค่ะอ่ะเริ่มที่บลูก่อนนะคะ
อืม
สาเหตุที่ใช้ของญี่ปุ่นเพราะว่าสามีบลูอ่ะเขาอยู่ในวงการบันเทิงมาเอ้ยไม่ใช่วงการบันเทิงสามีแต่งงานมาสี่ปีกว่าแล้ว
สามี สามีผู้ตายแล้ว
แต่งงานแล้ว
<laughs> ก็เขาอยู่ในวงการอาหารเสริมมาเป็น สิบ ปี เขาเป็นคนที่นำเข้าวัตถุดิบต่างๆ ในการที่ผลิตอาหารเสริม
อืม
ทีนี้เนี่ยเขาก็เลยรู้ว่าที่ญี่ปุ่นอเมริกาเนี่ยเขาฮิตตัวสาหร่ายแดงมากเพราะ
ครับ
อืม
ว่าคนที่แบบว่าทุกเพศทุกวัยเขาจะทานกันในการช่วยเรื่องโรคต่างๆ แล้วก็ริ้วรอยต่างๆ ความแก่อะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าอยากให้บูทาน พอบูไปทานแล้วก็รู้สึกเห็นผล
อืม
แล้วก็ซื้อกลับมาให้ไผ่ทาน ไผ่ก็เป็นภูมิแพ้อะไรเงี้ย
อืม อันนี้คืออะไรในในจอนี่แดงๆ
ในจอได้เป็นสาหร่ายสีแดง
อ๋อสาหร่ายเนี่ยนะ
อุ้ยหน้าไปแหวกว่ายเหลือเกิน
ซึ่งที่
โอ้โห
<laughs> ค่ะ ซึ่งที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขานำไปเพาะเลี้ยงที่สแกนดิเนเวีย ก็คือเป็นแหล่งที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นแหล่งที่สะอาดที่สุดในการผลิตอาหารเสริม
อืม
ซึ่งสาหร่ายแดงมันก็จะต้านโรคอ่ะอย่างไผ่อะเล่าเล่า
อืม
ใช่
ประสบการณ์ของไผ่แล้วกันค่ะ
ตอนแรกบูก็บอกว่าเออสาหร่ายแดงแล้วอะไรไม่รู้จักใช่ไหมฮะเราเจอแต่สาหร่ายอย่างอื่น
อืม ค่ะ
นะฮะบูก็บอกให้มาลองเลยมันดีมากทำไมอ่ะโหต้านอนุมูลอนุมูลอิสระได้ดีกว่าวิตามินซีหกพันเท่า
สูงมาก
อืม
พอหกพันเท่าปุ๊บผมแบบเฮ้ยเวอร์หรือเปล่า
ค่ะ อ่าค่ะ
เออ
อ่าอ่ะงั้นเรามาลองก่อนก่อนที่เราจะจะไปให้ใครกินนะฮะเราก็ลองก่อนว่าผม
ค่ะ
ก่อนจะลงทุนก่อนจะลงทุน
กินปุ๊บ ใช่ครับ
ก็คือเราต้องทานเองทุกตัวค่ะ
ทานเองทุกตัว
ก่อนที่เราจะมาเป็นแบรนด์ของตัวเองค่ะ
ใช่อย่างผมเป็นแบบอ่าง่ายๆเลยเป็นภูมิแพ้ตื่นมาเนี่ยโอ้โหตาคล้ำมีขี้ตาเชื่อไหมครับว่าตั้งแต่ทานไปจนถึงทุกวันเนี้ย
อืม จาง อืม
อืม
ไม่มีอาการอย่างนั้นอีกเลย
อ๋
คือเหมือนช่วยช่วยเพิ่มช่วยเพิ่
ใช่
เห็นบอกว่าช่วยช่วยหลายๆหลายๆอาการหลายๆดูหมาย
มภูมิต้านทานให้กับเรา
ช่วยช่วยเยอะครับคือ
ถึงว่า มีอะไรบ้าง
คือ
ช่วย
ใครใคร
ไอ้ตัว
เสริม
ที่เป็นหนักตรงไหน
อ่า
มันจะไปซ่อมตรงนั้นก่อนแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ครับ
อืม
ค่ะ
ผมภูมิแพ้หนักก็จะไปที่ภูมิแพ้ก่อนเสร็จแล้วปุ๊บ
อือฮึ
อ๋อ
ช่วยเรื่องกระเพาะอาหารอีกเป็นแผลเป็น
ค่ะ
อืม
แผลในกระเพาะอาหารอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้แบบ
คือถ้า
คือมันคืออาหารเสริมอ่ะ
หายเลย
อ่า
คือบางคนเนี่ยไม่ได้เป็นโรคแต่บางคนเขาก็ทานเพื่อที่จะ
ใช่
เสริม
บำรุง
เสริมไว้ให้
บำรุง
สุขภาพ
มันแข็ง
ใช่
ใช่
แรง
ค่ะ
ครับ
อ่า
แต่ต้องบอกว่าสาหร่ายแดงเป็นอาหารเสริมที่สามารถตอบโจทย์ได้ได้ทุกเรื่องในในชีวิตของเรา
ผม
ไม่ว่าจะเป็นสมมติถ้าถ้าเกิดมีผลวิจัยนะคะ คนที่เป็นโรคมะเร็งที่เราเห็นหน้าจออย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็คือเมื่อทานสาหร่ายแดงไปมันก็ช่วยให้อาการดีขึ้นได้ หรือแม้กระทั่งคนที่เป็นเบาหวานคอเลสเตอรอลสูง
อืม
หรือแม้กระทั่งโรคตับโรคไต
อืม
ตัวนี้ก็จะช่วยให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้น เพราะว่ามันเหมือนไปทำลายพวกเซลล์ที่เสื่อมในร่างกายอะค่ะไปดักจับแล้วก็ไปทำลาย
ใช่แล้ว
อืม
ยกตัวอย่างคลิปฝรั่งเนี่ยเขาจะทำการวิจัย
อ๋อ
คือที่เราพูดเนี่ยเป็นผลวิจัยจากญี่ปุ่นจากอเมริกาหมดเลย
ค่ะ
อืม
มีคลิปที่ฝรั่งเขาทำก็คือเขาจะเอาแอปเปิลไปแช่ไว้ในน้ำชาเขียว
ค่ะ
ฝาน
ครับ
อ่าฝานฝานไว้ก่อนเวลาฝานแอปเปิลมันจะเหี่ยวมันจะช้ำไง
อืม
จ้ะ
ค่ะ
อ่ามันจะเสื่อมสภาพอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
อ่าฮะ
ซึ่งชาเขียวเราจะรู้ว่ามันดังเรื่อง antioxidant ก็คือต้านอนุมูลอิสระ
อืม
ครับ
ค่อนข้างฮิตมากในบ้านเราหรือแม้กระทั่งวิตามินซี
อืม
อืม
ก็จะดังมากในเรื่องการต้านอนุมูลอิสระหรือว่าอยากมีผิวกระจ่างใส
ครับ
อืม
อ่า
ซึ่งฝรั่งเนี่ยเขาเอาเอาแอปเปิลเนี่ยไปแช่ไว้ในน้ำชาเขียว
น้ำชาเขียว
อืม
น้ำวิตามินซี
น้ำวิตามินซ
แ
อืม
ี
ล้วก็ในน้ำสาหร่ายแดง
แล้วผลปรากฏว่า
ครับ
ผลปรากฏว่าแอปเปิลในชาเขียวเปลี่ยนสีคล้ำ
โอ้โห
คล้ำ
ในวิตามินซีเปลี่ยนสีคล้ำ
ก็คล้ำ
แต่ในในสาหร่ายแดงไม่คล้ำไม่เปลี่ยนสียังเด้ง
แสดงว่าเป็นการปกป้องเซลล์ของตัวแอปเปิลได้อย่างดี
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ถ้า
คือ
ผม
อย่างนั้น
เอาเป็นว่าสองคนนี้เขาเขาเขาพิสูจน์ด้วยตัว
เออ
ลองด้วยตัว
เอง
ทาน
ใช
เอง
ทานยัง่ไงทานยังไงสอนกันนิดนึง
วันละเม็ดสองเม็ด
กล่องหนึ่งมียังไงฮะเนี่ย
กล่องหนึ่งมี สามสิบ เม็ดค่ะก็คือ
สามสิบเม็ดแล้วทานวันละ
บูทานหลังอาหารเย็นวันละหนึ่งเม็ด
เอาวันละหนึ่งเม็ด
เหมือนกัน
ไหน
เท่านั้น
ใช่ครับ
ผมขอดูดูกล่องหน่อยตัวขอ
ใช่ค่ะ
หลังอาหารทันที
ตรวจสอบเอ็กซเรย์นิดนึง
ฉันอัดสอง
อันนี้
ไม่จะบอกว่าอ๋อ
โอ้โห
อัดสองได้
อัดสองก็ได้
นี่มีออยนะคุณผู้ชม
มีอย.ค่ะมี
มีสิครับ
อ่า
ฮาลาลด้วยค่ะ
ต้องมี
เอ
ครับผม
ต้องมีต้องมีต้องมีต้อง
อมี
มีทุก
มีนะคะ
รับรองมาตรฐาน
อย่าง
ฮาลา
นะครับ
ใช่ค่ะฮาลาล
ลก็มีนะคะ
ครับ
ก็มี
ถามนิดนึงเวลามาออกตกมันบันเทิงคุณผู้ชมอาจจะต้องมีโปรโมชั่นพิเศษหรือว่าราคาที่แบบ
ผม
วันนี้มี
ว่าสุดยอดสุดติ่งกระดิ่งแมวนะฮะโทรศัพท์ไปได้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ โทรไปที่ฮอตไลน์ของเรานะคะ ศูนย์สองหนึ่งศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์สี่เก้าศูนย์สี่สี่ครับ
ค่ะบูไผ่
อ่
ผม
เราจัดส่วนลดพิเศษแล้วก็โปรโมชั่นพิเศษสำหรับ
า
แน่นอน
รายการตกมันบันเทิง โทรแจ้งเลยบอ
ใช่
ใช่
กว่ารายการนี้
สั่งเยอะนะฮะเป็นรถได้ทานข้าวดินเนอร์กับพี่ไผ่ด้วย
อ้าว
อ่ะโทรไปสอบถามนะครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ สี่ สี่ ถ้ายังไม่ตัดสินใจลองไปถามรายละเอียดเขาก็ได้ใช่ไหม
ใช่
ได้ครับ
ใช่ค่ะ
อ่าว่าเหมาะกับใครยังไงนะครับเป็นแบบไหนถูกต้องไหม
คืออยากให้คุณผู้ชมศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดก่อนนะครับเพราะว่าสิ่งที่เราพูดเองเนี่ยนะฮะนี่เขาทดลองมากับตัวแต่ว่า
ครับ
อืม
สุดท้ายแล้วเนี่ยมันอาจจะมีผลอย่างอื่นหรือเปล่าถามรายละเอียดเพราะบางคนเนี่ยสุขภาพไม่เหมือนกัน
ถามได้ ใช่
ใช่
ใช่ครับ
ต้องถามเขาที่
ค่ะ
call center น่ะดีที่สุด
ครับวัน
ค่ะแต่
ครับผม
นี้ขอบคุณทั้งสองท่านมาก
ขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
เลย
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากคร
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่
ับ
เวลาหมดแล้วเช้านี้ขอบคุณทุก
ะ
เอส เอ็ม เอส นะครับเราสี่คนลาไปพร้อมกันเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ